ประเด็นต่อมาถามว่า แล้วการรักษาทำยังไง เอาเป็นว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย สมมุติว่ามาทำผ่าตัดเนี่ยก็จะอยู่ในเกณฑ์สองอันบนนะครับสอง สองแผลลักษณะอันบนนะคือถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยถามว่าทำอะไรได้บ้างหนึ่งแผลเป็นเนี่ยเราทำ scar massage นะครับเรากดเราคึงแผลนวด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 เนี่ยอันนี้เป็นเป็นทรีทเมนต์แล้วนะครับทำให้แผลเนี่ยยุบตัว ได้ดีนะครับไวลดโอกาสเรื่องของแผลเป็นนูนช่วยได้ครับ scar massage สองนะครับยาทาแผลเป็นเนี่ยถ้าอยากทาก็จะไปทายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ความเชื่อแต่จริงๆแล้วเนี่ยบางทีมันหายด้วย timing อย่างที่หมอบอกอย่างไอ้กราฟเนี่ยนะครับเราไปทาทาทาอุ้ยยานี้ดีนะครับดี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 ปรากฏว่าจริงๆแล้วหายด้วยนะครับหายด้วยไอ้เนี้ยจริงๆเราไม่ต้องใช้ยานะครับส่วนตัวนะ trick ส่วนตัวเนี่ยให้ใช้โลชั่น หรือ oil หรืออะไรก็ได้ที่ไม่แพ้ แนะนำอย่างนี้นะครับเพราะอะไรเพราะหลายๆคนเนี่ยไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีบาง component ประกอบ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเกิดแดงๆรอบๆคันๆรอบๆบอกว่ามัน burn นะครับมันมีปัญหาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้พบบ่อยในบาง component นะอยู่ใน market ในตลาดตอนนี้ด้วยนะครับอันเนี้ยก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่ามันมีโอกาสแพ้เท่าที่ดูนะแพ้เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย สมมุติให้ทาสิบคนเนี่ยหมอว่ามีคนหนึ่งอ่ะแพ้แล้วแดงๆรอบแผลแล้วแผลแทนที่จะหายสวยๆนะกลับกลายเป็นดูแบบ burn ๆรอบๆนะแทนที่จะเนียนกลับกลายเป็นเหมือนมี stigmata นิดหน่อยนะครับก็ไม่จำเป็นครับที่จะต้องไปทายานะ อันต่อมาคือที่ common เลยก็คือการฉีดยานะครับฉีดยาในกลุ่มจริงๆมันมีหลายกลุ่มแต่ที่ common ที่ใช้เนี่ย basic เลยเนี่ยคือสเตียรอยด์นะครับมีหลายโดสนะครับไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าฉีดได้หมดไม่ใช่นะการฉีดสเตียรอยด์เนี่ยมีตั้งแต่โดสป้องกันนะครับต้อง trick ส่วนตัวชอบว่าแผลหายแล้ว ไม่กี่สัปดาห์เข้ามาฉีดป้องกันในคนที่มีความเสี่ยงนะครับ เอ่อถ้านูนมากฉีดได้นะครับ follow กันเดือนละครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ช่วยได้แต่ต้องติดตามนะครับไม่ใช่ว่าฉีดเยอะฉีดเยอะไปก็ไม่ดีนะครับแผลเองก็มีโอกาสแยกได้ถ้าหากว่าเราฉีดแบบ ไม่บรรยะบรรยังฉีดแบบไม่ดู clinical แผลเลยว่าตอนนี้ผิวมันฝ่อแล้วอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้นะครับ ส่วนคีลอยด์การรักษาเนี่ยคล้ายๆอย่างที่พูดมาเลยนะครับแต่ว่ามันต้องคุมอาการนะครับคีลอยด์เนี่ยต้องเข้ามา follow กับหมอเป็นระยะนะครับเพราะว่า บางทีถึงขั้นฉีดก็ยังเอาไม่อยู่เนี่ยบางทีถึงขั้นต้องแบบฉายแสงก็มีนะครับแต่ว่าคีลอยด์เนี่ยขึ้นกับ clinical ของแต่ละคนขึ้นกับความดื้อของแต่ละคนขึ้นกับปัจจัยหลายๆอย่างของแต่ละคนเอาเป็นว่าหมอพูดเท่านี้นะครับหวังว่า ทุกคนหลังจากดูคลิปนี้แล้วจะไม่ ตื่นตระหนกว่าตัวเองเป็นคีลอยด์นะครับถ้าตัวเองไม่ใช่นะ ดูสองอันนี้นะครับ hypertrophic scar กับ normotrophic scar นะครับ